بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا الحمد لله พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ ที่เราเข้าสู่เดือน รอญับ แล้วก็หลังจากนี้ที่เราเป็นอยู่นั่นก็คือชะบาน แล้วก็หลังจากนี้ต่อก็คือที่เดือนที่เรารอคอยนั่นก็คือเดือนรอมฎอน หลังจากที่ผ่านรอญับมา แล้วเรากำลังอยู่ในเดือนชะบานนี่เป็นเดือนที่ ดีที่สุด สำหรับการงานของเรา เดือนนี้อยากให้เราได้ รับรู้และก็ใส่ใจ ให้การงานของเราเป็นการงานที่ดีให้มากที่สุด เพราะการงานในรอบปีทั้งหมด12 เดือน 11 เดือนที่ผ่านมา การงานทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำเสนอ ในเดือนชะบานนี้ เสนอต่อใครเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้ ถ้าหากเป็นเรื่องของการ ประเมิน งานของเราในรอบปีก็สิ้นปี ธันวา หรือปีงบประมาณกับตุลากันยาตุลา แต่ละสำนักงานแต่ละคนในการทำงานเขาต้องรวบรวมผลงาน เพื่อได้รับการนำเสนอตรวจให้เป็นการงานที่ดี ได้รับการยกย่องได้รับการประเมิน เกรด A เป็นสิ่งที่ทุกคนเขาจะ ชื่นชมว่าโอ้ คนนั้นการงานในรอบปีดีองค์กรนั้นการงานในรอบปีดีมีรางวัลการันตีประกาศนียบัตร ต่างๆบ่งบอกถึงว่าการงานของแต่ละคนในรอบปียันดีหรือองค์กรไหนองค์กรใดที่ได้รับการประเมินแล้วเป็นองค์กรที่ดี ในระดับดีดีมาก ด้วยอะไรด้วย กิจกรรมที่ทำการงานที่ทำมาทั้งหมดในรอบปี นี่คือลักษณะของ การนำเสนอ ในเรื่องของดุนยาที่เราเห็น แต่ การนำเสนอเรื่องของดุนยาของเราทั้งหมด ถูกนำขึ้นไปสู่ฟากฟ้าณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก วันนี้ถ้าหากว่าการนำเสนอ ถูกนำเสนอของเรานี้ มีเขียนการงานที่ดีบ้างไม่ดีบ้างหรือ น้อยมาก แน่นอน ถ้าวันนี้เราไม่ได้มาคิดทบทวนเราจะไม่ได้รู้ว่าเรา จะได้รับการประเมินหรือมีการงานที่ยินดีที่ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ประเมินดูจากการงานของเรา อะไรบ้าง วันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเดือนชะบาน ถ้าเรายังไม่รู้สึกเราต้องคิดเลย ว่าการงานเรานี่ถ้านำเสนอกับระดับผู้ว่า ระดับคนที่เป็นหัวหน้าตอนสังกัดระดับจังหวัด เรานี่เอาไม่หลับไม่นอน เพื่อทำงานให้มันสูงเอกสารการประเมินเตรียม คนเตรียมเด็กเตรียมตัวเองให้พร้อมจัดชุดจัดไรเตรียมให้มันสุดยอด อันนี้ระดับมนุษย์แต่ระดับเรากับอัลลอฮ์ การงานทั้งหมด ที่ถูกบันทึกไว้ด้านขวาความดีด้านซ้ายความไม่ดี มันจะถูก นำเสนอ ในช่วงเดือนนี้แหละ เลยอยากจะ ส่งเสริม ท่านนบีให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ ด้วยกิจกรรมที่ดีที่พร้อม ให้การงานที่ดี ที่ผ่านมานะเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้ แต่เรายังมีเวลาในช่วงเดือนชะบานเนี่ย ทำการงานเหล่านี้เหมือนที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ให้ แนวทางในการปฏิบัติเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น กับนบีบอกเลยนี่ระดับนบี บอกว่า สิ่งที่ท่านนบีต้องการให้ ช่วงเดือนชะบานเนี่ยถูกนำเสนอมากที่สุดในเวลาที่ท่านนบีนี่กำลังถือศีลอด นี่คือสิ่งที่ว่าเราควรทำเป็นอย่างมากและก็ไปเล่รายละเอียดของหะดีษ วิธีสุนนะห์ของท่านนบี ท่านนบีนี่ถือศีลอดเกือบทั้งเดือนเป็นจำนวนมาก ลดลงมาจากเดือนบวชที่ท่านนบีให้ความสำคัญ เป็นการร่วมกัน เป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เดือนรอมฎอนกัน และระดับนบีไม่มีความผิดเลยแต่นบียังชอบ ที่จะให้การงานดีๆนั้นถูกยก ไปนำเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกเรื่องราว ในสภาพที่ท่านนบีถือศีลอดแสดงว่าท่านนบีถือศีลอด วันนี้ เราอยู่ในอายุไหนก็แล้วแต่ความพร้อมแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยที่สุด สักวันเพื่อแสดงตนว่า เราก็มีการงานวันหนึ่งในเดือนชะบานเราถือศีลอดสุนัต ฉันถือศีลอดสุนัต ในเดือนชะบาน เพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ก็ยังดี หรือได้มาวันนั้น2 วัน 3 วัน 4 วัน 10 วัน 20 วัน 25 วัน ให้มาก็ยิ่งดีนี่คือสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับเราในฐานะผู้ศรัทธา ที่อยากให้การงานของเราเนี่ยได้ นำเสนอ อยู่ในลักษณะที่มีการถือศีลอดอยู่ด้วยประการแรกประการที่สองนั่นก็คือการอ่านอัลกุรอาน วันนี้เนี่ย เราได้อ่านอัลกุรอาน มากหรือยังกี่อายะห์เลยตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงเวลานี้ ถ้ายังไม่อ่านที่ก็ควรจะอ่าน ในที่มาไปว่านั้น เราพยายามศึกษาทำความเข้าใจความหมายของอัลกุรอาน แล้วเราจะได้ขัดเกลาตัวเราเอง มาปรับ มาแต่งมาเปลี่ยนตัวเอง กับอุปนิสัยที่เรามีนี่เราจะได้ถูกขัดเกลาด้วยความรู้ความเข้าใจที่มีในอัลกุรอาน เพียงแค่การอ่านก็ยิ่งใหญ่เลยมีความหมายเลยถ้าอ่านถูกกันหนึ่งแต่กับ10หนึ่ง ฮุรุฟหนึ่งอักษรแต่กับ10ความดี ถ้าอ่านไม่ถูกก็ตามที่อัลลอฮฺปรารถนา อย่างน้อยเราก็ได้สักหนึ่งแหละหนึ่งตัวอักษรคือหนึ่งแต่อ่านถูกพยายามอ่านให้ถูกหลักการก็ได้10ความดี แล้วในหนึ่งสุเราะห์ได้ มากมายมหาศาล แล้วที่มากมายไปฮะมหาศาล อยากให้เราได้เข้าให้ถึง ความรู้ความเข้าใจความหมายของอัลกุรอานด้วย มันจะได้ช่วยขัดเกลาชีวิตของเราด้วย อย่างที่สามการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเดือนนี้ท่านนบีจะรำลึกมากเป็นพิเศษ อ่านอัลกุรอานมากเป็นพิเศษ ทำความเข้าใจอัลกุรอานมากเป็นพิเศษ สิ่งที่เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์เราจะนึกภาพคำไหนนะ เป็นเสคำที่ท่านนบีใช้ในการ กล่าวในเดือน ชะบานนี้หนึ่ง ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรเสคำนี้ เนี่ยปล่อยความขี้เกียจของเราแม้กระทั่งการที่จะ กระดิกลิ้น แล้วกล่าวออกมาเนี่ยถึงขนาด เราอัลลอฮ์ยังให้เล้งออกมาได้เลยยังให้มีความพร้อมของร่างกายที่จะทำ แม้กระทั่งถ้ากว่าเราท้ายที่สุดแล้วนึกคิดอะไรไม่ออกแล้ว คิดถึงเสคำกล่าวนี้แล้วกล่าวออกมาบ้างในช่วงของเดือนชะบาน จะเป็นสิ่งที่ดี ที่เราในฐานะเป็นผู้ศรัทธาพึงปฏิบัติในช่วงเดือนชะบาน การขอดุอา บางที่เราอาจจะยกมือขอดุอาด้วยความรู้สึกร้อนใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นความผิดพลาดในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ไปทำร้ายคนนั้นไปแกล้งคนนั้นไปลักขโมยนั้นไปทำผิดพนัน ไปทำลายทรัพย์สินไป ทำอะไรที่มันเป็นความเสียหาย กับตัวเราเอง กับเพื่อนมนุษย์ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ขอดุอาขออภัยโทษ อย่าช้าอย่าปล่อยความผิดบาปล้นนั้น และถูกนำเสนอไปในสภาพที่เราไม่ได้สนใจมันเลยไม่ปลื้ม ถูกนำเสนอพนันก็เรายินดีไม่ใช่ เราต้องพยายาม มองโยนไปเลยนี่กี่สิ่งกี่เรื่องมากมายบางทีเทนึกไม่ออกก็ลุย เทเอาเทนึกออกและการระบุในเรื่องของการขอดุอา หรือ ขอดุอาตอนนี้เทวา ทองมาได้รับบิฟิลีวาลีวาลีได้วัรฮัมกุมากะมารับบายานีซอฮีรอ ขอให้กับตัวเราเองให้กับป้าหมาของเรา รวมไปถึงให้กับเพื่อนเพื่อนมนุษย์ต่อถ่ายไปในดุอาต่างๆก็ได้แต่ดุอานี้ก็สมควรอย่างดี นะครับนี่คือเรื่องของการดุอาดุอาได้หมด ยกมือก็ได้ ถ้าเราอยู่ในทำกลางระหว่างเดินระหว่างทำนั้นทำนี้แต่เราอยากขอดุอากล่าวออกมาไม่ต้องยกมือก็ได้ มันเป็นผลของการดุอาเช่นเดียวกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เรื่องของการขอดุอา แล้วอีกประการหนึ่ง หากว่าในยามค่ำคืนนี้ บางวันที่เราตื่นขึ้นมาดึกๆเข้าห้องน้ำ หรือรู้สึกตัวตื่นตั้งใจตื่น หรือไม่ตั้งใจตื่นแต่เราตั้งมั่นตั้งแต่ตอนนี้ว่าในยามดึกๆกลางคืนหลังจากเรานอนไปแล้ว เราให้เวลาสำหรับการละหมาดในยามค่ำคืนเพื่อรักษาสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดที่ทำมากในช่วงเดือนชะบานนี้ ขอสักคืนขอสักวันก็ยังดี เหมือนบวชแล้วโอ้เรานี่ ตั้งใจว่าในเดือนบวชลูกทางเดือนแต่ว่าไม่มีความตั้งใจที่ ในเดือนชะบานนี่ขอสักวันเพื่อรักษาสุนนะห์ของท่านนบีหรือให้มากกว่านั้น มันจะพบกับความหอมหวานของความดีเอง ละหมาดยามค่ำคืนก็เหมือนกัน เริ่มต้นได้ ก็ควรจะเริ่มต้นอย่าปล่อยให้เวลานี้ผ่านไป โดยที่เรานั้นได้ ทำ ไม่รู้อะไรตัวอะไรในแต่ละวัน ฉะนั้น5-6อย่าง4-5อย่างที่ได้กล่าวถึง ในสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีเฉพาะเดือนชะบานนี้อยากจะฝากให้เราทุกท่าน ไป บอกกล่าว เน้นย้ำให้กับตัวเอง ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุซะกุมตัวเอง วะอะฮลีกุมและก็ครอบครัว ด้วย ให้พ้นจากไฟนรกด้วยการรักษาสุนนะห์เหล่านี้แล้วก็ให้การงานเหล่านี้ถูกนำเสนอณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานไม่ใช่ไปไหนไม่ใช่ส่งไปไหนไม่ใช่จังหวัดก็มาตรวจ หรือเราต้องไปรายงานจังหวัดไม่ใช่ ถูกนำเสนอ บนฟากฟ้าณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก นั่นก็ฝากเรื่องราวของความดีอันนี้ได้ปฏิบัติตลอดเดือนชะบานอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม